สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันที่ 12 มีนาคม 2564 นะครับมีข่าวมาฝากกันครับว่าเชลซีนะครับให้ความสนใจคิงส์ลีย์โคมันนะครับปีกของบาเยิร์นมิวนิกในกรณีที่อาจจะเสียคริสเตียนพูลิซิชนะครับรวมไปถึงมาร์กอส อลอนโซนะครับออกมาพูดเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่เคยมีช่วงหนึ่งโดนดองไม่ได้ลงสนามเลยนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับยาถ่าย123ครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันทักไปบอกเลยครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับแล้วก็อย่าลืมไป pre-order กันได้นะครับเสื้อช่องปีเตอร์โบ๊ทครับ V2 นะครับคอนเซปต์คู่หูเยอรมันนะครับ350 บาทส่งฟรีนะครับติดต่อซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ของ Petr Boat นะครับทักไปคุยได้เลยนะครับมีทีมงานรอตอบอยู่แล้วก็อันนี้คือภาพแบบเต็มๆด้านหน้าทรงแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังคนถามเข้ามาเยอะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเสื้อ V2 ของ Petr Boat ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับตอนนี้ยอดคน pre-order ก็ประมาณ100กว่าตัวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ มาเริ่มข่าวสารกันดีกว่าครับเรื่องของ Kingsley Coman แล้วก็คริสเตียนพูลิซิชนะครับ จริงๆข่าวนี้มันเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับจาก Daily Mail นักข่าวชื่อว่าซามี่ม็อกเบลนะครับ เขาบอกว่าเชลซีนะครับให้ความสนใจ Kingsley Coman ปีกของบาเยิร์นมิวนิกหากต้องเสียคริสเตียนพูลิซิชไปจริงๆในซัมเมอร์นี้นะครับ เชลซีนะครับชื่นชอบโคมันมาหลายปีแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตอนที่เชลซีเคยเกือบจะเสียคาลัมฮัสซันโอดอยให้กับบาเยิร์นเมื่อปี 2019 ตอนนั้นก็แอบมองว่าเฮ้ยถ้าเสียโอดอยเอาคิงส์ลีย์โคมันมาแทนที่ดีหรือเปล่านะครับส่วนสถานการณ์ของพูลิซิชตอนนี้ก็คือแทบไม่ค่อยได้โอกาสนะครับในยุคของโทมัสทูเคิลแล้วก็เมื่อกี่วันก่อนนะครับมีรายงานว่าลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกนะครับให้ความสนใจซึ่งเหมือนที่บอกไปครับว่าถ้าเชลซีเสียพูลิซิชขึ้นมาจริงๆเชลซีจะพยายามคว้าตัวคิงส์ลีย์โคมันไปร่วมทีมนะครับแล้วก็เหมือนกับตัวนักเตะก็มีความชื่นชอบในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับเดลี่เมลบอกว่าปัญหาคือ ทีมที่สนใจมันไม่ใช่แค่เชลซีทีมเดียวเนี่ยสิเพราะว่าต้องแย่งกับ2ทีมแมนเชสเตอร์ทั้งแมนซิตี้แล้วก็แมนยูไนเต็ดด้วยเช่นกันแต่ค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงเวอร์ครับเพราะว่าซัมเมอร์นี้สัญญาของโคมันจะเหลือ2ปีบาเยิร์นอยากต่อสัญญานะครับแต่ถ้าเกิดต่อไม่ได้ขึ้นมาก็อาจจะยอมขายเพราะถ้าเกิดรอเก็บไว้อีกปีนึงพอสัญญาเหลือ1ปีค่าตัวจะยิ่งถูกนะครับปัจจุบันอายุ 24 ปีครับซีซั่นนี้กับบาเยิร์นลงเล่นรวมทุกรายการ 27 นัดยิงไป 6 ประตูนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันว่าคำถามแรกคือคริสเตียนพูลิซิชมีโอกาสย้ายไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสย้ายครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนเขาเป็นคนรายงานเองนะครับว่าพูลิซิชจะไม่ทำตัวให้เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นไม่ได้ลงเล่นเป็นสำรองยาวพูลิซิชก็อาจจะพิจารณาย้ายเช่นกันและถามว่าคิงส์ลีย์โคมันศักยภาพเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งนะครับเป็นปีกที่มีความพลิ้วมีความเร็วแล้วก็เล่นได้ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าผมรู้สึกยังไงต่อข่าวนี้นะครับเอาในเรื่องของความรู้สึกก่อนละกันนะเดี๋ยวเข้าไปกรองแหล่งข่าวให้ฟังกันในเรื่องของความรู้สึกจริงๆถ้าเกิดเลือกได้อยากให้เก็บพูลิซิชเอาไว้มากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้คือพูลิซิชเป็นนักเตะที่จริงๆเคยเล่นกับเราได้ดีมากนะครับปีที่แล้วเล่นดีจริงๆนะครับแต่ปีนี้สภาพร่างกายมีปัญหาเจ็บบ่อยแล้วก็เหมือนกับยังไม่เข้ากับแท็กติกของโทมัสทูเคิลด้วยผมอยากให้พูลิซิชสู้ต่อลองอดทนดูหน่อยแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าทูเคิลแฟร์พอที่ถ้าเกิดทำให้เห็นจริงๆในการฝึกซ้อมเดี๋ยวเขาก็ให้โอกาสลงสนามเองเพราะว่าคุณดูอย่างพวก ไคฮาแวร์ตซ์นี่ก็ได้โอกาสลงเล่นแล้วนะครับในเกมเจอกับเอฟเวอร์ตันโอดอยที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นก่อนหน้านี้ก็ในยุคของทูเคิลก็เป็นตัวจริงเลยเล่นวิงแบ็กได้เล่นเป็นตัวรุกแดนบนได้นะครับหลายๆคนก็เริ่มทยอยได้รับโอกาสผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวพูลิซิชจะได้โอกาสแน่ๆนะครับเพียงแต่ครับถ้าสมมุติมันไม่เป็นดั่งที่เราหวังไม่เป็นดั่งที่เราคิดถ้าพูลิซิชไม่ได้เล่นขึ้นมาจริงๆแล้วต้องย้ายขึ้นมาจริงๆถามว่าคิงส์ลีย์โคมันเป็นยังไงก็ต้องตอบนะครับว่าเขาเป็นปีกมีความสามารถอยู่แล้วครับผมว่าในแง่ของฝีเท้าไม่ได้หนีกันเยอะครับไม่ได้หนีกันเยอะแล้วก็ในแง่ของการพิสูจน์ตัวเองในวงการฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโคมันเหมือนกับพิสูจน์มามากกับพูลิซิชนิดนึงด้วยนะครับเพียงแต่ฟอร์มปีที่แล้วของพูลิซิชดีจริงๆนะครับโคมันเนี่ยอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยเหมือนกับว่าปีที่แล้วเขาเป็นปีกเบอร์2บ้างเบอร์3บ้างคือเบอร์1ของบาเยิร์นคือแซดนาบรีนะครับแล้วเขาก็แย่งตำแหน่งกับพวกเปริซิตถูกไหมแล้วปีนี้ก็แย่งตำแหน่งกับเลรอยซาเน่แต่เบอร์1ยังเป็นแซดนาบรีอยู่ก็คือเป็นนักเตะที่เก่งแต่ผมว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบเกรด A ขนาดนั้นผมว่าไม่ได้หนีกับพูลิซิชมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปส่วนความน่าเชื่อถือของข่าวนี้ครับก็บอกไปแล้วครับว่ามาจาก Daily Mail ยังไงก็ต้องกรองครับโอเคแหละนักข่าวคนนี้ชื่อว่าซามี่ม็อกเบลใช่ไหมครับที่เขียนข่าวนี้ขึ้นมาจากที่ผมเคยตามมาเขา เขาไม่ได้แบบเป็นนักข่าวเต้าจ๋านะ จากที่ผมเพราะเวลาผมดูข่าวจากสื่อไหนก็ตามผมดูชื่อคนเขียนข่าวด้วยบางข่าวที่เขาแม่นก็มีบางข่าวที่หลุดไปไกลก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่ามีถูกบ้างผิดบ้างดังนั้นก็ต้องกรองหน่อยครับต้องกรองแต่ผมว่าไม่ถึงกับเต้าครับมันไม่แย่ถ้ากับคุณไปฟังข่าวจาก The Sun ไม่แย่ถ้าคุณไปฟังข่าวจาก Daily Star Daily Record Football Insider พวกนี้มันไม่แย่ขนาดนั้นครับแต่ก็ต้องกรองซึ่งถ้าเกิดถามว่าเชลซีเคยสนใจโคมันจริงไหมอันนี้จริงนะครับเพราะนักข่าวดังๆหลายคนเคยรายงานไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้วครับว่าเชลซีก็เคยให้ความสนใจจริงๆนะครับนี่คือข่าวของโคมันกับพูลิซิชที่เอามาอัปเดตกันแฟนเชลซีรู้สึกยังไงลองแสดงความเห็นกันมาได้แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะคิดเหมือนผมนะว่าถ้าเลือกได้ขอเก็บพูลิซิชเอาไว้นะครับ จากข่าวของพูลิซิชกับคิงส์ลีย์โคมันครับยังต่อเนื่องกันที่กัปตันอเมริกานะครับแต่ว่าเปลี่ยนตัวละครพูดหน่อยนะครับคราวนี้เป็นชูเอากันเซโลครับชูเอากันเซโลเป็นแบ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ปีนี้เล่นดีมากนะครับคนชมกันเยอะมากแล้วก็มีสื่อไปถามชูเอากันเซโลครับว่า นักเตะคนไหนที่คุณ รับมือได้ยากสุดตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับชูเอากันเซโลบอกว่ามันอาจจะฟังดูแปลกนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยปีกที่รับมือได้ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในยุคพรีเมียร์ลีกนะคือคริสเตียนพูลิซิชของเชลซี เขาเป็นนักเตะที่มีทักษะสูงสปีดต้นก็จัดจ้านมากเลี้ยงบอลได้ไวมากดังนั้นผมจึงเลือกเขาเป็นปีกที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยดวลมาเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเห็นชัดครับว่าจริงๆแล้วนักเตะในพรีเมียร์ลีกหลายคนให้การยอมรับในตัวพูลิซิชนะครับว่าเขาเคยเก่งขนาดไหนแต่ อยู่ที่จะปรับตัวเข้ากับแผนทูเคิลได้หรือเปล่าอันนี้คือโจทย์สำคัญซึ่งเราก็ต้องเชียร์นักเตะคนนี้กันต่อไปเชียร์กัปตันอเมริกากันต่อไปเชื่อว่าท้ายที่สุดบทสรุปมันยังไม่น่าจะเข้าสู่ตอนจบเร็วๆนี้นะเอาใจเชียร์นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ชื่นชมว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆนะครับ จากเรื่องของพูลิซิชครับไปดูกันที่เรื่องของจอร์จินโญ่ครับช่วงนี้เล่นดีจริงๆนะครับจอร์จินโญ่ในยุคของโทมัสทูเคิลเล่นคู่กับมาเตโอโควาซิชได้เนียนกริบนะครับในเรื่องของการแกะเกม pressing เพียงแต่คนที่ยังไม่หยุดนะครับก็คือเอเย่นของเขาครับ ชูเอาซานโตสครับผมพูดมาเสมอผมพูดมาเป็นปีนะครับว่าผมไม่ชอบเอเย่นของจอร์จินโญ่นะครับเพราะว่า ชอบพูดโอ้อวดนักเตะในความดูแลของตัวเองแล้วก็พูดเชิงว่าจะย้ายจะย้ายจะย้ายหลายทีมสนใจเยอะครับคือโอเคมันเป็นการสร้างมูลค่าที่ดีแต่ขยันพูดเกินครับจนแบบน่าเบื่อครับสำหรับชูเอาซานโตสนะฮะซึ่งชูเอาซานโตสนะครับโดนสื่อถามครับว่า ความเป็นไปได้ที่แบบจอร์จินโญ่จะกลับนาโปลีมีไหมแล้วแบบถ้าเกิดวันหนึ่งซารี่กลับไปคุมนาโปลีขึ้นมาจะเป็นยังไงแบบนี้นะครับ ชูอัลซานโตสเขาก็บอกว่าซารี่ที่นาโปลีกับจอร์จินโญ่งั้นเหรอก็เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมเลยนะตอนนี้นักเตะผมเนี่ยเหลือสัญญากับเชลซี2ปีครึ่งนะแล้วก็มีค่าเหนื่อยที่เยอะมากๆเลยซึ่งกับนาโปลีเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นไปได้เราต้องรอดูอีกทีว่าออเรลิโอ เดลาเรนติสนะครับประธานสโมสรนาโปลีคิดอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือเนเปิลส์เป็นเมืองที่จอร์จินโญ่รักมากและนาโปลีก็เป็นส่วนสำคัญในอาชีพของเขาซารี่ยังเป็นโค้ชที่สำคัญต่อจอร์จินโญ่ด้วยและเป็นคนที่ทำให้จอร์จินโญ่เล่นด้วยฟอร์มที่สุดยอดนะครับก็เหมือนเดิมครับ พูดแนวนี้บ่อยมากนะครับช่วงที่ยูเว่ นะครับเปลี่ยนโค้ชนะครับไม่ใช่ใช้ซารี่ใช้เป็นปีโลก็ยังพูดว่าเอ้ยยูเว่ก็มีความสนใจนะครับคือแบบพยายามพูดแนวนี้บ่อยนะครับซึ่ง บางที แฟนบอลก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับคำพูดของเอเย่นถามว่าเรารู้สึกไม่ดีกับตัวนักเตะไหมไม่นะครับคือปกติเลยครับเราไม่ได้รู้สึกโกรธหรือไม่ชอบจอร์จินโญ่จากบทสัมภาษณ์นี้อยู่แล้วครับเพราะว่าผลงานในสนามตอนนี้เขาดีมากเลยนะครับแต่เราแค่ไม่ชอบคำพูดของเอเย่นเฉยๆที่บางครั้งมันทำให้ ภาพลักษณ์ของตัวจอร์จินโญ่แทนที่มันจะดีมันกลายเป็น drop ลงมานะครับ จากเรื่องของจอร์จินโญ่ครับไปดูกันที่เรื่องของเอดูอาร์เมนดี้กันหน่อยดีกว่านะครับก็หนึ่งในกูรูของ Sky Sports ครับออกมายอมรับว่าตอนแรกประเมินผิดไปจริงๆครับเรื่องเอดูอาร์เมนดี้ก็คือเจมี่คาราเกอร์ครับเจมี่คาราเกอร์บอกว่า ผมเชื่อว่าตอนนี้เมนดี้ดีขึ้นจริงๆแล้วนะครับแล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่า ตอนที่เมนดี้ย้ายมาใหม่ๆกับเชลซีด้วยวัย 28 ปีมันทำให้ผมแบบเกิดเครื่องหมายคำถามมากมายนะคือโอเคแหละอายุเท่านี้มันยังไม่เยอะสำหรับผู้รักษาประตูแต่มันก็สงสัยว่าถ้าเขาเก่งจริง ทำไมไม่ได้เล่นให้กับทีมที่ใหญ่ ก่อนอายุ 28 ทำไมเพิ่งแบบได้เล่นทีมใหญ่ครั้งแรกตอนอายุ 28 ก็คือเชลซีเลยคือคาราเกอร์เขาตั้งเครื่องหมายคำถามตอนแรกนะครับแต่คาราเกอร์บอกว่าต้องยอมรับครับว่าพอเวลาผ่านไปเอดูอาร์เมนดี้สร้างความแตกต่างให้กับเชลซีได้ดีมากแล้วเขาก็เริ่มต้นกับเชลซีได้ดีจริงๆนะครับเขาก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเคยวิเคราะห์แล้วก็มองว่าตัดสินพลาดไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอดูอาร์เมนดี้ตอนนี้ก็ฟอร์มดีนะครับเรียกว่าเก็บ clean sheet กันแบบรัวๆนะครับค่าตัวถูกด้วยครับเอดูอาร์เมนดี้ถือว่าเป็นการซื้อที่ดีของเชลซีในซัมเมอร์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าจะฝึกอะไรได้ ฝึกเรื่องการใช้เท้าออกบอลครับที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมเราไม่ห่วงเมนดี้เรื่องเซฟครับห่วงเมนดี้เรื่องการใช้เท้ามากกว่าครับ มาดูกันที่เรื่องมาร์กอส อลอนโซกันบ้างครับอันนี้เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับก็ผมต้องเล่าย้อนความก่อนแล้วกันนะครับว่าในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดอลอนโซปีนี้นะครับแทบไม่ได้เล่นเลยครับเพราะว่ามันมีดราม่าในเกมที่เจอกับเวสต์บอมช่วงต้นซีซั่นที่อลอนโซเล่นผิดพลาดนะครับแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปแต่ตอนเปลี่ยนตัวออกไปเนี่ยอลอนโซไม่แบบกลับมาเชียร์เพื่อนต่อคือแบบหงุดหงิดครับโวยวายครับแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เดินขึ้นรถบัสเลยซึ่งแลมพาร์ดมองว่าตอนนั้นอลอนโซขาดสปิริตนะครับก็เลยแบบไม่พอใจและหลังจากนั้นอลอนโซโดนดอง ยาวไม่ได้เล่นเลยมีข่าวจะย้ายจะย้ายจะย้ายนะครับซึ่งเอาจริงๆตอนนั้นก็เข้าใจป่าแลมนะครับเพราะว่าอลอนโซ่ก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆคือแบบคนอื่นโดนเปลี่ยนออกยังมาเชียร์เพื่อนมาให้กำลังใจเพื่อนแต่อลอนโซ่ไม่สนใจใครครับเดินขึ้นรถบัสเลยครับคือจะกลับอะ <laughs> นะครับก็คือเซ็งไงครับ แต่คนเราอ่ะมันทำผิดพลาดกันได้แล้วเอาจริงๆผมเชื่อว่าการทำผิดพลาดอ่ะถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ร้ายแรงเกินไปและไม่ได้ทำแบบให้เห็นบ่อยครั้งเนี่ยเป็นแค่ไม่กี่ครั้งผมว่าทุกคนให้อภัยครับและผมว่าอลอนโซ่ก่อนที่จะมีปัญหาดราม่าอันนั้นกับแลมพาร์ด เขาแสดงให้เห็นว่าเขาทุ่มเทให้กับเชลซีมาตลอดนะครับแล้วเขาก็รักสโมสรแห่งนี้นะครับซึ่งพอเปลี่ยนกุนซือเป็นโทมัสทูเคิลปุ๊บอลอนโซ่ได้กลับมาเล่นเลยแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับสลับกันเล่นกับเบนชิเวลวันไหนเจอปีกจี๊ดๆเอาชิเวลเล่นวันไหนต้องการแบบ overload ตัวรุกขึ้นไปโจมตีคู่ต่อสู้ก็เอาอลอนโซ่เล่นแต่ต้องพูดเลยครับว่าเหมือนกับกลับมาเกิดใหม่แล้วทีนี้ครับอลอนโซ่ที่เคยผิดพลาดไปเขาโฟกัสมุ่งมั่นทำงานของตัวเองต่อไปแล้วตอนนี้กลับมาเล่นได้ดีจริงๆสื่อก็ไปถามครับถึงเรื่องตอนที่ ไม่ค่อยได้ลงเล่น มันเป็นยังไงบ้างนะครับอลอนโซ่บอกว่าคือในวงการฟุตบอลนะมันต้องมีการเจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายสลับกันไปอยู่แล้วเป็นทุกคนแหละขนาดคริสเตียโนโรนัลโดกับลีโอเนลเมสซี่ยังมีเลย ซึ่งการที่บางครั้งผู้จัดการทีมไม่ชอบเรา มันเป็นเรื่องปกติที่มันก็เกิดขึ้นได้ซึ่งผมอ่ะก็ได้คุยกับคุณพ่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้คือครอบครัวของอลอนโซ่เป็นนักบอลสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยนะครับ ผมก็ได้คุยกับคุณพ่อเรื่องนี้นะครับคุณพ่อบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นยุคพ่อนะปู่จะบอกว่าเฮ้ย ไปบอกกุนซือเลยว่าผมไม่อยู่แล้วหรือไม่ก็บอกว่า ไปบอกกับเจ้าของสโมสรนะว่าข้าจะย้ายแล้วนะครับ ซึ่งคุณพ่อบอกกับผมว่าตัวพ่อไม่ได้โชคดีเท่าไหร่ครับที่เคยได้รับคำแนะนำแบบนั้นนะครับติดตลกติดหัวเราะนะครับคือถ้าเกิดไปทำแบบนั้นนะตายครับก็คือแบบโดนขายทิ้งแน่นอนนะครับ แล้วอลอนโซ่บอกว่าแต่เอาจริงๆเนี่ยครอบครัวผมสอนให้ทำงานหนักเสมอนะแล้วก็ให้พร้อมเสมอในกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ ซึ่งตัวผมก็มีความเป็นมืออาชีพมากพอผมต้องพร้อมเสมอจริงๆและผมก็มีความมุ่งมั่นตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ทำให้เห็นได้ชัดนะครับว่า กราฟนักฟุตบอลมันมีขึ้นมันมีลงนะครับอลอนโซ่เคยลงไปดิ่งต่ำมากๆกับเชลซีในช่วงที่เขาโดนแลมพาร์ดดองนะครับแต่พอกลับมาได้ เขาก็กลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งเพราะว่าที่ผ่านมาเราลองสังเกตนะครับผมสังเกตตลอดนะครับช่วงที่โดนแลมพาร์ดดองแต่เวลาสโมสรถ่ายภาพการฝึกซ้อมของเชลซีอลอนโซ่ยังยิ้มแย้มตลอดเวลานะครับในการฝึกซ้อมนะครับดูคลิป footage เชลซี unseen ยิ้มแย้มตั้งใจฝึกซ้อมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาเคยพลาดจริงแหละแต่คนเรามันพลาดกันได้เรื่องปกติครับเราให้อภัยกันได้อยู่แล้วนะครับใช่ไหมและเขาก็ทุ่มเทให้กับทีมเขามีความเป็นมืออาชีพตลอดเวลาเพราะฉะนั้น พอคนเราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง แล้วพอโอกาสมาผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องยินดีกับเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเคสของป่าแลมกับอลอนโซผมวิเคราะห์แล้วว่ามันก็มีมุมที่เขาผิดจริงๆ แต่ตอนนี้เราให้อภัยอลอนโซอยู่แล้ว แล้วก็เชียร์เขาในฐานะนักเตะเชลซีคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมชอบตอนที่เขาแบบยิงเข้าจับโลโก้สโมสรอะไรพวกนี้มากเลย เป็นการบ่งบอกเขาว่าเขายังรักเชลซีและเขาก็ทุ่มเทให้กับเชลซีอยู่ เพราะฉะนั้นในแผนหลัง3ของทูเคิลผมว่าอลอนโซอยู่ในแผนการทำทีมแน่นอนนะครับ นี่คือการเปิดใจของเขานะฮะ แล้วก็ อันต่อมาอันนี้อย่าดราม่ากันนะครับ เป็นสื่อที่เขาเล่นมาแล้วผมว่ามันก็น่าสนใจดี เขาเอากราฟมาเปิดให้ดูกันครับ เกี่ยวกับคู่ต่อสู้ที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับในยุคของป่าแลมกับยุคของทูเคิลนะครับก็ เขาถ้าเกิดอันไหนที่เป็นสีขาวก็คือยังไม่ได้เจอซ้ำนะครับแต่อันไหนที่เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงอันนี้คือเจอไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่า มันมีบางนัดที่ในยุคของทูเคิลมันพัฒนาดีขึ้นจริงๆนะครับอย่างเช่นเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับจากที่เคยแพ้กลับมาชนะได้แต้มบวกมา3นะครับ เจอเบอร์ลี่ชนะเหมือนกันเจอเชฟฟิลด์เจอนิวคาสเซิลพวกนี้ชนะเหมือนกันนะครับเจอสเปอร์จากที่เคยเสมอกลับมาชนะได้เจอเอเวอร์ตันจากที่เคยแพ้กลับมาชนะได้เจอวูฟจากที่เคยแพ้กลับมาเสมอนะครับก็ต้องยอมรับว่าผลงานของทูเคิลดีจริงๆนะครับจำนวน point per game เนี่ยแต้มเฉลี่ยต่อเกมในยุคของป่าแลมซีซั่นนี้คือ 1.53 นะครับแล้วก็ของทูเคิล 2.33 นะครับเพิ่มขึ้นมาเฉลี่ยแล้วประมาณ 9 แต้มไม่ดราม่านะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ ก็ทำให้เห็นเลยครับว่าจริงๆทูเคิลพัฒนาทีมขึ้นมาได้ดีจริงๆอันนี้ก็ต้องให้เครดิตตัวเขาเหมือนกันนะครับสุดยอดนะครับนะสำหรับโทมัสทูเคิล ปิดท้ายกันที่ฟิคาโยโทโมรีครับเมื่อวานนี้มียูโรปาลีกครับแมนยูเจอกับเอซีมิลานแล้วก็เสมอกันไป1-1ครับแมนยูโดนตีเสมอท้ายเกมนะครับแต่คนที่เล่นดีคนนึงคือฟิคาโยโทโมรีครับสื่อชื่นชมกันเยอะแล้วก็มีช็อตหนึ่งที่แบบคือตอนนั้นมิลานตามอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดโดนอีกลูกหนึ่ง 2-0 นี่คือแบบโอ้โหจบเฮเลยถูกไหมแล้วโดนกรีนวูดครับเมสันกรีนวูดแตะหลบไปแล้วทีนึงแต่โทโมรีครับเร็วพอครับตามไปเสียบบอลแย่งบอลกับเท้ามาได้ครับไม่อย่างนั้นเกมเปลี่ยนเลยครับเป็นช็อตสำคัญที่คนชื่นชมฟิคาโยโทโมรีกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แฟนเชลซีต้องลุ้นก็คือขอให้มิลานไม่มีเงินเซ็นถาวรนะครับแล้วก็กลับมาอยู่กับเชลซีเถอะนะครับซีซั่นหน้านะครับมาลุ้นมาแย่งตำแหน่งกันดีกว่านะครับนะนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับก็ก่อนจากไปนะครับฝากแฟนเชลซีด้วยนะครับไปอุดหนุนเสื้อช่อง Petr Boat V2 กันได้นะครับก็คือ V2 นะครับคอนเซปต์คู่หูเยอรมันไปอุดหนุนกันได้ที่เพจปีเตอร์โบนะครับ350 บาทจัดส่งฟรีแล้วก็สปอนเซอร์ใจดีของผมครับทั้ง ยาถ่าย123นะครับแล้วก็ยาท่าจอมทองนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย